รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการวิทยุ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทางรายการได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรียนเชิญไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้หรือจะฟังย้อนหลังก็ได้และก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมหรือแม้แต่การวางแผนทางการเงินการจัดพอร์ตการลงทุนได้หมดเลยเชิญเลยนะครับคุณแพรพิไลฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์สี่ตัวหลังเก้าเก้าห้าเจ็ดคุณแพรพิไลบอกว่าอยากสอบถามเรื่องหุ้น เอ ที พี สามสิบ ผลประกอบการปีนี้จะดีขึ้นไหมแล้วควรจะถือยาวได้หรือเปล่าเงินปันผลดีไหมจ่ายเงินปันผลสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ เอ ที พี สามสิบ นะครับแล้วก็คุณแพรพิไลก็ยังถามถึงหุ้น True จะขายทิ้งออกไปหรือว่าจะถือต่อดีนะครับใจเย็นๆครับคุณแพรพิไลครับจะรีบบรรจุไว้ในคิวรีบตอบให้โดยด่วนเลยนะครับคุณแพรพิไลส่วนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้สำรองที่นั่งแล้วหรือยังครับงานสัมมนาที่จะทำให้เราได้พบกันไม่ได้เจอกันนานมากได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานสัมมนาดีๆในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับสัมมนาที่จะเกิดขึ้นต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับเพราะว่างานนี้เกิดขึ้นได้โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot ของเราขอบคุณมากๆสำหรับตลาดหลักทรัพย์ที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการนะครับสำหรับงานนี้ครับต้องบอกว่างานจะมีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้นเจ็ดอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับงานนี้มาเลยครับจะได้พบกับกองทุนกว่าพันกองทุนจากบลจ.ชั้นนำแล้วก็จะมีกิจกรรมแนะนำกองทุนแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษจากตลาดหลักทรัพย์เมื่อลงทุนกองทุนรวมในงานนี้และไฮไลท์หนึ่งในมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านก็คือการปาฐกถาพิเศษโดยพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมิ ซี อี โอ ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับพี่ตู่จะปาฐกถาในหัวข้อเริ่มออมเงินอย่างถูกวิธีสร้างชีวิตดีด้วยการลงทุนนะครับจากนั้นจะตามต่อด้วยสัมมนาสุดเข้มข้นในหัวข้อออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมนะครับจากระดับกูรูแนวหน้าชั้นนำจากบลจ.ในบ้านเราเลยมีพี่ธีรนาถรุจิเมธาภาสจากทิสโก้คุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์จากธนชาติคุณวิโรจน์ตั้งเจริญจากกรุงไทยคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์หรือมิสเตอร์เมสเซนเจอร์จากบลน.อินฟินิตี้โดยมีผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับประเด็นก็คือว่าเรื่องของการลงทุนเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยมันดีไหมมันดียังไงเหมาะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเหมาะสำหรับนักลงทุนกลุ่มไหนกันแน่แนวโน้มจากนี้ไปกองทุนประเภทไหนน่าจะเป็นกองทุนเด่นและหลักในการสกรีนในการคัดเลือกกองทุนเด่นๆในมุมมองของแต่ละกูรูจะเลือกโดยใช้หลักเกณฑ์ไหนและตัวอย่างกองทุนเด่นๆนะครับที่คาดว่าจะมาแรงในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นกองไหนของใครบ้างน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับดังนั้นครับมาพบกันในงานสัมมนานี้ครับสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำรองที่นั่งด่วนเลยครับวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ก็สามารถจะลงทะเบียนสำรองที่นั่งมาในงานสัมมนานี้ได้ในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับส่วนวิธีที่สามก็คือสามารถติดต่อลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใส่ให้ชัด นี่คือ สาม วิธีในการจองเข้ามา งานนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยในงานสัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมอาทิตย์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ แล้วมาพบกันให้ได้นะครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเราจะคุยกับกูรูระดับแนวหน้าของเมืองไทย ในเรื่องหลักการในการลงทุนแบบประจำสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร เหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนบ้าง รวมทั้งกองทุนเด่นๆนะครับ ที่จะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เป็นกองทุนเด่นๆสำหรับคนที่ชื่นชอบการลงทุนสไตล์นี้ในปีนี้แหละครับ ผมเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัด ท่านดรสมจินต์ ศรไพศาล ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ ท่านดรสมจินต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนา
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ท่านอาจารย์สละเวลากลับมาคุยแล้วก็มาให้ความรู้กับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับท่านอาจารย์
เป็นเกียรติเช่นกันครับคุณยุทธนาครับ
โดยเฉพาะเรื่องนี้ครับเรื่องของการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เขาใช้ศัพท์ว่า
อืม
investment saving plan เนี่ยก็เลยอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยให้ความรู้หน่อยนะครับว่าไอ้การลงทุนสไตล์เนี่ยจะต้องสม่ำเสมอเนี่ยต้องสม่ำเสมอขนาดไหนบ่อยขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
อืม อืมผมคิดว่าความสม่ำเสมอเนี่ยนะครับถ้าจะให้โดยหลักธรรมชาติก็คือสม่ำเสมอตามกระแสรายได้
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับปกติเงินเดือนออก
ออกทุกเดือน
เดือนละครั้งอ่าก็วันที่เงินเดือนออกเราก็เอาไปออมลงทุนมันก็โดยธรรมชาติคือไอ้เรื่องของการออมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยครับจริงๆแล้วเราก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆนะเพื่อไม่รู้ว่าเด็กสมัยใหม่ได้เรียนอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยครับก็จะท่องสุภาษิตมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานอาจารย์วิราชลักษณ์สอนผมตั้งแต่โรงเรียนเผยอิงป หนึ่ง ปสองเนี่ยนะครับก็จำมาแต่ว่าพอโตๆขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงลูกๆเขาท่องแบบนี้
ครับ อืม ฮะ
ทีนี้คุณยุทธนาทราบไหมครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จทางการเงินได้เนี่ยเราต้องมีความสามารถสามประการด้วยกัน
มีอะไรบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
อ่า หนึ่งคือความสามารถในการหารายได้หาเงินสองคือความสามารถในการออมบางส่วนของเงินที่หาได้นั้น
ครับ
และสามคือความสามารถในการเอาเงินที่ออมไว้ได้นั้นเนี่ยไปลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อสามข้อหาเงินออมเงินบางส่วนแล้วก็นำเงินออมที่มีไปลงทุนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าคนจำนวนมากเนี่ยครับไม่ได้มีปัญหาใหญ่นักในเรื่องของการหาเงินแต่มีปัญหาใหญ่ในการออมและบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการออมไว้แต่ว่าค่อนข้างปล่อยปละละเลยไม่ได้ไปลงทุนอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ส่วนใหญ่ปัญหาอยู่ขั้นตอนที่สองก็คือการออมเงินแล้วก็การเอาเงินเนี่ยเอ๊ะอาจจะไม่ได้ไปลงทุน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
หรือหรือยังไม่ได้ทำให้เกิดดอกออกผลอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้รวมทั้งผมเองด้วยในสมัยก่อนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันมี สตอรี่ของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งพอดีวันนี้
อืม
หลังวาเลนไทน์เมื่อวานนะครับ
อ่าเพิ่งหมาดๆเลยอาจารย์
อ่า <laughs> หมาดๆเลยจิมเขาเป็นช่างซ่อมซูเป็นช่างทำผม
จิมกับซู
อ่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยตอนอายุห้าสิบต้นๆเขาก็มีเงินรวมกันมากกว่าสองล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ถือว่าเยอะนะอาจารย์
แล้วก็พร้อมเกษียณแล้ว
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจิมกับซูเนี่ยเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาช่างซ่อมช่างทำผมการที่เขาเก็บเงินได้สองล้าน
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
ครับ
คำถามก็คือว่าอะไรคือเคล็ดลับ
เขาทำยังไง
ของเขา จิมกับซูเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรนะแล้วเขาก็ไม่ได้รับมรดกจากพ่อแม่ด้วย
ครับ
ถ้าจะมีก็คือเป็นมรดกทางปัญญา
อืม
คือแม่ของซูเนี่ยครับเขาสอนไว้ตอนพวกเขาแต่งงานกันว่า pay yourself first คือให้จ่ายตัวเองก่อนแล้วสามสิบปีก่อนหน้านั้นเนี่ยจิมและซูก็เลยตกลงใจกันว่าเอาละจะเชื่อแม่เลยเดินไปหาเจ้านายของตัวเอง
อืม อ่า
แล้วก็ขอเจ้านายว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปแทนที่จะจ่ายเงินเดือนเขาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ช่วยเป็นธุระลงทุนให้เขาหน่อย
อ๋อให้เจ้านายหักเงินไว้แล้วเอาเงินไปลงทุนให้
อ่าสามร้อยหกสิบเดือนนับจากนั้นเป็นต้นมา
อืม
ไม่มีเดือนไหนเลยที่จิมกับซูจะไม่ได้ออมเงินไม่มีนาทีไหนเลยที่เมื่อเงินนั้นเป็นของเขาแล้วมันจะไม่ได้เริ่มต้นทำงาน
โอ้โหแสดงว่าจิมนี่เขาเป็นลูกเขยที่ดีมากเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยครับผมคิดว่าการเชื่อฟังแม่ใหญ่เนี่ยเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของชีวิตคู่
ครับ ครับนะโอ้แล้วทำอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนเลยแหละ
และ ใช่ใช่ประเด็นคืออะไรครับประเด็นก็คือว่าจิมกับซูเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินแบบคนธรรมดาธรรมดา
ครับ อืม
แต่กลไกอัตโนมัติที่เขาทำให้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทำให้เขาออมเงินและลงทุนได้อย่างแชมเปี้ยน
อืม
และมันทำให้เขาลงทุนทุกๆเดือนนั่นเอง
ครับ
ทีนี้การออมแบบนี้เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างอย่างแรกปกติถ้าหากว่าเรารับเงินเดือนมา
อืม
สมมุติว่า สองหมื่น บาทจะอยู่ไปจนสิ้นเดือนให้มันเหลือ สองพัน บาทเนี่ยบางเดือนก็ได้บางเดือนก็จะไม่ได้
บางเดือนน่ะใช้ให้ชนเดือนก็เก่งแล้วนะอาจารย์
<laughs> ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราหัก สองพัน บาทไปออมไว้ก่อนเลยเนี่ยแล้วให้อยู่กับ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยคนทั่วๆไปมักจะอยู่ได้มากกว่า
อ๋อถ้าเกิด
คือหมื่นแปดพันใช้ให้พอเนี่ยได้แต่
ครับ
สองหมื่น ใช้ให้เหลือ สองพัน เนี่ยยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญที่วิธีคิดใช่ไหมครับท่านอาจารย์ถ้าเราออมก่อนใช้เราก็จะเหลือแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ก่อนเนี่ยเราก็มักจะเหลือไม่ถึงออมนะ
ถูกต้องเลยครับ
ในบางเดือนน่ะ
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
และเดี๋ยวนี้บลจ.ต่างๆธนาคารต่างๆก็มักจะมีกลไกแบบนี้
ครับ
อย่างที่บลจ.ทหารไทยเราก็จะเรียกมันว่า
อืม
Automatic Investment Plan หรือ เอ ไอ พี ทีนี้
Automatic Investment Plan
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการดักเงินของเราไปสู่การลงทุนก่อนที่เราจะเอาไปใช้จ่าย
เปลี่ยนสมการแบบเดิมก็คือมีรายได้หักใช้จ่ายแล้วค่อยออม ซึ่งมักจะไม่ค่อยเหลือ
อ่า
เปลี่ยนใหม่คือมีรายได้หักออมก่อนที่เหลือค่อยใช้จ่าย
ใช่ ถูกต้องครับ
ท่านอาจารย์ครับผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ คือการที่เราลงทุนแบบสม่ำเสมอเป็นประจำอย่างตัวอย่างเนี่ยคือประจำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบผลตอบแทน
อืม อืม
ระหว่างการลงทุนแบบเนี้ยเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเปรียบเทียบกับการลงทุนแบบจับจังหวะเก็งกำไรเอ๊ะจะซื้อในราคาที่จะใกล้ต่ำสุด
อืม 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 ครับ
จะขายตอนราคาที่คิดว่าใกล้ๆสูงสุดเนี่ยเปรียบเทียบสองวิธีแล้วเนี่ยดูผลตอบแทนแล้ววิธีไหนดีกว่ากันครับท่านอาจารย์
ครับ ครับ ครับต้องบอกงี้ว่าถ้าเรามีเทวดาพยากรณ์เนี่ยเทพพยากรณ์ที่แบบ
ครับ
พยากรณ์อนาคตได้จริงๆ
อ่า
แล้วก็ซื้อได้ถูกขายได้แพงตลอดเวลาเป็น
อืม
super market timer เนี่ยโอ้นี้ก็ย่อมจะดีที่สุด
ครับ อ่า
แต่ความจริงของชีวิตก็คือ market timing เนี่ยมันยากมาก แล้วเวลาที่เราไปพยายามซื้อขายเนี่ย อันที่หนึ่งมันเกิด transaction cost คือมี brokerage fee มี bid offer spread ที่ทำให้มันเกิดต้นทุนมากขึ้น ประการที่สองพอเราซื้อแล้วขายแล้วเราไปยืนอยู่เฉยๆรออยู่แล้วจะกลับเข้ามาสำหรับคนทั่วๆไปผมเชื่อว่าการพยายามที่จะซื้อขายแล้วเอาชนะตลาดเนี่ย
อืม อืม
ทำให้กลับยิ่งแพ้อาจจะมีบางคนซึ่งน้อยมากแล้วผมยังไม่ค่อยเจอ
ครับ
ที่มีความสามารถในการจับจังหวะได้อย่างดีเยี่ยม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยการใช้วิธีการลงทุนแบบอัตโนมัติอย่างเงี้ย
อืม
พอแล้วที่จะทำให้เราเหมือนกับมี market timing ability
ครับ
เพราะเมื่อกี้ที่ผมอธิบายให้ฟังว่า
อืม
พอหุ้นถูกเราซื้อเยอะหุ้นแพงเราซื้อน้อยทั้งๆที่เราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะตลาด
ครับ อืม
เพียงเอาชนะใจตัวเองเท่านั้น
ครับ
เราก็กลับจะชนะตลาดด้วย
อ่า
แล้วผมมีตัวอย่างครับอย่างกองทุน ที เอ็ม บี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกองทุนง่ายๆของบลจ.ทหารไทยซึ่งเปิดเมื่อปี
ครับ อ่า
สองพันหนึ่ง ก็คือประมาณ สิบหก ปีมาละ
กองทุนเปิดทหารไทยเซ็ตห้าสิบนะครับ
ใช่ครับกองทุนนี้เนี่ยถ้าถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันสิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เดือนพอดีพอดีถ้าหากว่าใครสมมุติว่าลงทุนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ตลอดทุกๆเดือนเลยเขาก็จะลงทุนไปทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท
อันนี้พูดถึงต้นทุนใช่ไหม
ต้นทุนใช่
อ่า
มูลค่าปัจจุบันณสิ้นเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ
ซึ่งราคาต่อหน่วยของ ที เอ็ม บี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันขึ้นมาจาก สิบ บาท
อืม
มาเป็น แปดสิบห้า บาทนะสิ้นปี
อืม
แต่มันไม่ได้ขึ้นทางเดียวนะคุณยุทธนา
ระหว่างทางก็มีขึ้นขึ้นลงลงได้บ้าง
ระหว่างทางมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขาดทุนบ้างกำไรบ้างแต่ระยะยาวแล้วเนี่ยมันเป็น positive trend ก็คือขึ้นปิดที่ แปดสิบห้า มูลค่าปัจจุบันจากล้านแปดแสนเก้าจะเป็น ห้าล้านห้าแสนบาท
อือหื
อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี สิบสองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
สิบสองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้คือค่าเฉลี่ย
ใช่ครับใช่ครับ แน่นอนถ้าหากว่าใครที่แบบซื้อแล้วถือมาตั้งแต่วันแรกนี่ผลตอบแทนเฉลี่ยคือ
ครับ
สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือซื้อวันเดียวแล้วก็ไม่ขายเลยตลอดนะแต่อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมยกว่าถ้าเราซื้อทุกๆเดือนเดือนละจะห้าร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
ตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวเลขหนึ่งคุณยุทธนา
ครับ
ราคาเฉลี่ยของหน่วยลงทุน ที เอ็ม บี เซ็ต ห้าสิบเนี่ย
ครับ
คือ สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แต่ต้นทุนเฉลี่ยของคนที่ซื้อสม่ำเสมอทุกๆเดือนเนี่ยครับ
ครับ
คือ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบสามสตางค์
โอ้โหได้ต้นทุนที่ถูกลงเยอะเลยนะ
เยอะเลยครับเพราะฉะนั้นผมยิ่งอยากจะเรียนว่าการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนี้เนี่ยมันได้คุณประโยชน์หลายประการ
ครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยวิทยาการต่างๆบริการต่างๆมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำให้การลงทุนของเราเป็นอัตโนมัติและเดี๋ยวนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกลไกคล้ายๆกับจิมและซูที่มีนายจ้างใจดีมาเป็นองค์ประกอบ
ครับ อืม ครับ
แต่เราสามารถที่จะใช้กลไกของเครื่องมือที่เรามี
ครับ อืม
หักเงินจากบัญชีเงินฝากของเรา
ครับ
เข้ามาสู่การลงทุนของเราได้เลยทุกๆเดือนเดี๋ยวนี้เนี่ยเงินมันก็ไม่ต้องใช้เยอะมากด้วยนะครับ
ครับ อ่า
ห้าร้อยบาทพันบาทเนี่ยโดยทั่วไปก็ลงทุนได้ง่ายๆแล้ว
ครับ มันเป็นระบบอะไรนะที่เขาบอกว่ารวยอัตโนมัติหรือเปล่าอาจารย์
ใช่รวยอัตโนมัติจิมกับซูเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เดวิดบาร์เขาเล่าในหนังสือชื่อ
อ่า
Automatic Millionaire ของเขา
ครับอาจารย์ครับการลงทุนโดยใช้หลักการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอหรือว่า
นะครับ
investment saving plan เนี่ย
อืม
ฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมาะแต่เฉพาะคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเท่านั้นหรือเปล่าผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจอาชีพอิสระเนี่ยเหมาะไหมกับการลงทุนในสไตล์รูปแบบนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
อืม อืม ผมคิดว่าเรื่องของหลักการของการลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย
อืม
มันใช้ได้กับทุกๆอย่างนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวินัย
ทุกอาชีพ
ใช่ไหมฮะใช่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนเข้ามาแน่นอนการกำหนดจำนวนเงินมันก็ชัดเจนวันที่ก็ชัดเจนง่ายใช่ไหมครับแต่หากว่าเป็นธุรกิจกิจการส่วนตัว
อืม ครับ อืม
ทำมาค้าขายเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คงต้องเริ่มต้นจากการมองกระแสเงินของท่าน
อืม
ถ้าบางคนว่า
ครับ
กำลังอยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างตัวและยังมีหนี้สินที่จะต้องบริหารจัดการไอ้เงินที่จะเอามาลงทุนเนี่ยบางครั้งเขาก็ต้องไปลงทุนในธุรกิจก่อนอันนี้ก็ต้องยกไว้
ครับ อืม ครับ
ส่วนคนที่พอธุรกิจเริ่มอยู่ตัวแล้วมีกระแสเงินเข้ามาค่อนข้างเสถียรอย่างเงี้ยการจะกำหนดวันที่เพื่อที่จะไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอก็เป็นไปได้ได้
ครับ อ่า ครับ คือทำได้แต่อาจจะเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนไม่เยอะก่อนก็ได้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่เลยครับ
นิดนึงครับก่อนจะลืมครับสำหรับฟังและเอถ้าจะลงทุนแบบ investment saving plan ทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนทุกเดือนและท่านอาจารย์ยกตัวอย่างกองทุนเปิดทหารไทย
อืม อืม
เซ็ต ห้าสิบ ของบลจ.ทหารไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เอ๊ะถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเอ๊ะวิธีไหนยังไงครับท่านอาจารย์สมจินครับ
ครับ ครับ ครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ call center ของเรา หนึ่งเจ็ดสอง ห้า
หนึ่งเจ็ดสองห้า นะครับ
ครับเรามีทีม Investment Consultant สิบสาม คนที่จะคอยตอบคำถามท่านได้
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าโทรมา หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วรู้เรื่องรู้ราวแล้วอยากจะไปเจอเคาน์เตอร์ของพวกเรารวมทั้งบลจ.ต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ
อืม
เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่หอประชุมอาจารย์สังเวียนอินทรวิชัยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีงานนะครับมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้าน
ครับ อืม
นะครับออมหมื่นออมพัน
ครับ
สร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมไปเจอกันได้ที่นู่นนะครับโทรมาหนึ่งเจ็ดสองห้า
ครับ
สอบถามข้อมูลก่อนแล้วสามารถที่จะไปที่บูธที่นู่นได้ด้วยครับ
อาจารย์ครับในมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านแล้วก็สัมมนาออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนรวมเนี่ยถ้าอาจารย์อยากให้ใครไม่ควรพลาดที่จะมาในงานนี้บ้างครับท่านอาจารย์ครับ
<laughs> ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าหากว่าเป็นท่านที่ยังไม่คุ้นเคยกับการลงทุนผมคิดว่าท่านเป็นกลุ่มแรกที่ควรจะได้ไปนะครับแล้วก็
อืม
จะให้ดีเนี่ยชวนอย่าง <laughs> ควันหลงวาเลนไทน์ <laughs> ชวนคู่ชีวิตจะเป็นสามีภรรยาจะเป็นแฟนกัน
ครับ
จะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็นพ่อแม่กับลูกไปร่วมเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็จะเห็นเครื่องมือหลากหลายไปได้ฟังความรู้ใหม่ๆ
อืม ครับ อืม
แล้วถ้าหากว่าท่านที่เคยลงทุนแล้วแต่
อืม
ยังไม่เคยใช้พวกกองทุนรวมก็สามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับหรือท่านที่มีความรู้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าหาโอกาสที่หลายๆบลจ.จะมาอยู่รวมกันไม่ได้
ครับ อืม
วันนี้ก็จะเป็นวันที่เหมาะเลยครับ
ครับนะครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหอประชุมสังเวียนอินทรวิชัยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับต้องมาต้องมานะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับท่านดรสมจินครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณยุทธนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านดรสมจินต์ ศรไพศาลกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัดนะครับมาคุยให้เราฟังถึงเรื่องของ Investment Saving Plan การลงทุนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำเนี่ยมีข้อดีอย่างไรเหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนบ้างและกรณีศึกษาที่เป็นกองเด่นจากทางบลจ.ทหารไทยก็คือตัวของ ที เอ็ม บี เซ็ต ห้าสิบ นั่นเองนะครับน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับในงานของมหกรรมนี้ก็จะได้พบกับบรรดาผู้จัดการกองทุนบรรดาบลจ.ชั้นนำมากมายสนใจก็เชิญได้เลยมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านนะครับอาทิตย์ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้นเจ็ดอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับและอย่าลืมนะครับสำรองที่นั่งด่วนผ่านทางสามช่องทางที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือจะลงทะเบียนผ่านทางหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราก็ได้ด้วยสามวิธีนี้เชิญได้เลยนะครับและอย่าลืมไปพบกันให้ได้ในงานนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม